สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิก FC เปิลมังลาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ำคืนวันศุกร์ที่22เมษายน2565ค่ะเพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะและเป็นกำลังใจให้แอดขอให้สมาชิกทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคืนนี้แอดเปิลจะมาให้แนวาทางหุ้นสามลัดดาวจรค่ะหุ้นสามลักด,ดาวจรคืนนี้เราไปเริ่มกันที่หุ้นรัเสเซียค่ะ หุ้นละเซียคืนนี้แอปเปิลให้ลูดห้าค่ะแอปเปิลให้ลูดห้าค่ะเจาะเม็ดเดียวให้ห้ 5, าสี่ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้ห้ 5, าสี่ค่ะไปกันต่อเลยนะคะที่หุ้นอังกฤษค่ะหุ้นอังกฤษคืนนี้ High, แอปเปิลให้ลูดห้าค่ะแอปเปิลให้ลูดห้าค่ะเจาะเม็ดเดียวให้ห้ 5, าสองค่ะเจาะเม็ดเดียวให้ห้ 5, าสองค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะที่หุ้นเยอรมันค่ะหุ้นเยอรมันคืนนี้แอปเปิลให้ลูด3ค่ะแอปเปิลให้ลูด3ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้37ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้37ค่ะไปกันต่อเลยนะคะที่หุ้นดาวโจนส์ค่ะหุ้นดาวโจนส์ประจำเช้าวันที่23เมษายน2565ค่ะ แอปเปิลให้ลูด5ค่ะแอปเปิลให้ลูดหค่าเจาะเม็ดเดียวให้5้นึงค่ะเจาะเม็ดเดียวให้5้นึงค่ะสมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น VIP รอบโลกให้ทักชัดมาได้นะคะที่ Facebook เปิ้ลเมืองลาดค่ะคืนนี้แอปเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆมีตังใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ